โทษครับโทษครับ โดนครับ ตอดไหมให้ดีให้ดีให้ดีระวังระวังระวังอุ้ยโอเล่โอเล่อุ้ยฮันนะฮันนะฮันนะเอาเลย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 อุ้ย เดี๋ยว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  โอ้ดีดีโอ้ยนี่โดนครับ เอาเอาเอานี่ครับอยู่ไหมลูก อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่นะครับ สวัสดีนะครับ สักตัวดิเอา ฮัดชูไปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับ มากันสองคนนะครับได้แล้วห้าตัวนะครับ ปลาทอดนะครับวันนี้ครับ ฮัดต่อด้วยลูก รุดดี้ไม่ว่างอ่ะเบอร์ มันไปซื้อของแกบวช เออ กุ้งอะเอเสือกันแน่นั่นกุ้ง อ๋อ อ๋อ เอาไหม ช่วงไหนดี ยาหุ่นชาได้ไหมได้นะ ดูไหม ดูไหม ได้ไหม ได้ไหม นี่นี่ นี่นี่ ได้นะครับ อัลโหล ทุ่งอันนั้นทุ่งเท้าเบอร์
ดูความที่ล่างครับ
ปลาทุ่งเท้านะครับนี่ ปลาทุ่งเท้าครับ มางานนัดครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โทษครับโทษครับ โดนครับ ตอนไหมให้ดีให้ดีให้ดีระวังระวังระวังอุ้ยโอเล่โอเล่อุ้ยอุ้ยครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วนะนะติดแล้วติดแล้วติดแล้วนี่ ปลาทรายนะครับปลาทรายนะครับ หนึ่งตัวแล้วครับบางรัดนะครับ ชายเบ็ดซ่าฟุ้นนะครับแล้วก็เอามาใส่เหยื่อไก่เอ้ยเอามาใส่เหยื่อกุ้งนะครับ ผลงานตอนเย็นนะครับ ฮะนะฮะนะเอาเลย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 อุ้ย ได้ไหมเลยที่ อุ้ยได้ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ดูนะครับดูนะครับ มามามา ดูครับดูครับดูครับ อุ้ยป่าทรายนะครับป่าทรายนะครับโดนล้านะครับบางอันนะครับนี่เผื่อครับร้อย ร้อยจริงๆครับนี่ครับอันนั้นนะครับนี่ครับ เอาไปซ่าฟุ้นมาใส่เหยื่อกุ้งนะครับ เด็ดจริงนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ ไปยุกนะครับ พลาดจริงๆนะครับนี่ครับล็อกเลยนะครับ มาลัดหยับกันมาเดียวนะครับ <laughs> หยับนะแต่ว่านี่ครับผลงานนะครับวันนี้ครับ พลาดจริงๆครับวันนี้ครับสดจริงๆครับ สดจริงๆสดจริงๆ ฟาวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวโอ้ยนี่โดนครับ ได้ไหม ได้ไหมลูก อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ บังงัดว่าอยู่นะครับ นี่ครับโดนล้านะครับเพื่อ โดนล้าโดนล้าครับโดนล้า ป้าจริงๆนะครับคนนี้ครับนี่ครับ มั่นจริงนะครับคนนี้ครับ ป้าจริงๆคนนี้ เอ้ยป่าจ้านะครับ ผลงานของบังนัดนะครับ นัดได้หลกเลยดิ มีตัวซัมเมอร์นะครับไม้นี้นะครับ ของนี่มีตัวซัมเมอร์นะครับ บังฟาฮัดฟาวป่าตัวนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับ กะว่าจะเอาพงแดงหรือว่าพงค้าสักตัวนะครับรอบบ้านนะครับวันนี้ครับ ตัวบีนะครับตรงนั้นครับนั่นนะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตรงนี้ครับ จัดไปเลยนี่ ขวดเม็ดเลยครับ อะไรปะ ดูกลางไง โอ้โหนี่ครับอยู่ไหมลูก อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่นะครับอยู่นะครับอยู่ครับอยู่ครับ มาเลยนะครับมาเลยนะครับ อยู่ครับเพื่อครับ เด็ดจริงนะครับมานี่ครับ มาต้นปาดนะครับเด็ดจริงนะครับนี่ครับ มาเลยนะครับนี่ป่าสายล้านะครับพี่น้องเพื่อ พาจริงจริงนะครับคนนี้ครับนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้มาได้มาได้มาได้ นี่ สุดยอดครับโชว์โชว์ลูกแป๊บเดียว นี่ตัวนึงนะครับ ใส่สวยนะครับ เอาดิ เอาดินี่โดนครับ โดนครับโดนโดนครับโดนครับโดนครับ โดนอุ้ยโดนไหมอุ้ยอุ้ย <laughs> ป่าป้า <laughs> ป่าป้านะครับป่าป้านะครับนี่ครับจุกก็จุกก็จุกก็เอ้ยป่าป้านะครับ ป่าป้าไม่นับนะครับกินไม่ได้นะครับมันเมานะครับป่าป้าครับ
หมากวนนี่
<laughs> ว่าใส่ตัวดีเลยครับว่า วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับวันนี้ครับ ที่หัวพาดอยู่นะครับวันนี้ครับ บังอุสมานนะครับแล้วก็บังฟาฮัดนะครับ
ปัดนี้มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ฮะ
มันก็ตายอยู่แล้วนะนั่น